เอ่อ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่จะว่ามาทำคลิปนะครับ คลิปเกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันนะครับ เอ่อ เคยเห็นไหมครับ เว็บไซต์การพนันที่บอกว่าคุณเปิดยุทธสามร้อยบาท แล้วคุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาท อันนี้ผมก็มาทำคลิปนี้ให้ทุกคนแล้วนะครับ ว่าได้จริงหรือไม่ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยแบบว่าถามรายละเอียดเขานะ ถามรายละเอียดว่าถ้าเกิดว่าผมสมัครไปแล้ว เปิดยูทไปแล้ว ผมจะได้รับเงิน ห้าพัน บาท โดยเข้าบัญชีโดยตรงไหม ผมก็ถามรายละเอียดเขานะครับ แล้วก็ผมก็ประมาณว่าใช้คำพูดกวนๆว่า เออ ตังผม ผมก็ไม่ได้หามาได้ด้วยตัวเอง ผมก็ไปปล้นเข้ามา <laughs> อะไรแบบเนี้ย คือแบบว่าไปกวนเขาจะลองใจว่าเขาจะให้จริงหรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมัครเปิดยูทแล้ว สามร้อย บาทแล้ว อ่า ผมใช้เงินตัวเองลงทุนนะ คือไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อืม ก็เพื่อทุกคนผมก็ทำได้อะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดยูทในราคา สามร้อย บาท ว่าเขาจะน้ำลายหรือของจริง แต่สิ่งที่เขาพูดมันดูน่าเชื่อถือ แต่ว่าลึกๆผมไม่เชื่อหรอก มันง่ายเกินไป ผมก็ขอตัวไปโอนเงินแป๊บนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการโอนเงินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแคปหน้าจอเพื่อที่จะส่งไปเป็นหลักฐานนะครับว่าเราโอนเงินแล้วจริงๆ เพื่อจะใช้ในการเปิดยูทหรือว่ารหัสเข้าใช้เว็บออนไลน์นะครับ ก็จริงหรือไม่จริง ถ้าเกิดว่าทุกคนเจอในสถานการณ์แบบนี้ว่าอยู่ว่าคุณเปิดบัญชีสามร้อยผมจะให้คุณห้าพันซึ่งในโลกออนไลน์แบบนี้มันมีเยอะครับ จะจริงไม่จริงนั้นก็คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก็เด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ ก็ควรไม่หาทำนะครับ คือมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการส่งหลักฐานไปให้อาเฮียนะครับว่า อาเฮียครับอาเฮีย ว่าเราได้ทำการเปิดยูทเรียบร้อยแล้ว จะดูว่า จะแห้งหรือจะปังนะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์นะครับ เขาก็จะส่งรหัสมาให้เรา น้องแมว น้องแมวก็มั่วอย่างครับ ดูน้องแมวผมไหม น้องแมวมั่วอย่างเลย เออ อืม น้องแมวผมน่ารักไหมทุกคน น้องแมวผมน่ารักไหม อืม น้องแมวมั่วอย่างเลย อย่างเงี้ยทุกคน น้องแมวผมน่ารักไหม น่ารักเหมือนผมไหม อืม อืม มองกล้องอ่ะ มองกล้อง เออ นี่เรามาทำอะไรเนี่ย อืม ดูน้องแมวผมดิ น่ารักนะ ใครจะเอาไปเลี้ยงก็ได้นะ ผมไม่ให้อะ อืม ถ้าคิดถึงอะเด้ ไม่ได้อยู่บ้าน ผมไปต่างจังหวัดมานะครับ กลับจากต่างจังหวัดนะครับ ผมก็มาทำคลิปเลยนะครับ ก็เพื่อว่าให้ทุกคน เอ๊ะ ไม่ได้ เอาใหม่ คัด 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 กลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมก็ได้นึกขึ้นมาว่าจะทำคลิปอะไรดี ผมก็ได้คอนเทนต์นี้ขึ้นมา ผมก็มาทำให้เลย ยังไม่ได้พักเลยนะครับ ยังไม่ได้นอน คือนั่งรถมาไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ นั่งรถมาพอถึงปุ๊บ ล้างหน้าล้างอะไรเสร็จ กินข้าว แล้วก็ แล้วก็ทำคลิปเลยครับ แล้วก็มานั่งอัดคลิป นั่งตัดคลิปเลย โอ้โห มันคิด น้องแมวผมคิดถึงนะ เอาจริงๆนะ ดูดิ น้องแมวผมคิดถึงนะ ผม ผมไปต่างจังหวัดประมาณสามวันอะ เออ มันคิดถึงนะเนี่ย ปกติมันไม่อ้อนแบบนี้นะ อืม ไม่ไปไหนแล้ว ไม่ไปไหนแล้ว ปกติน้อง น้องแมวผมจะไม่อ้อน อ้อนขนาดนี้นะ คือแบบว่าจะหยิ่งมากเลย พอผมหายจากบ้านไปสามวัน ผมไปตั้งแต่วัน เอ่อ วันอะไรวะ วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร ไปสามวัน ผมไปสามวัน อืม ขนแมว ไปสามวันกลับมาโคตรอ้อนเลยดูดิ อ้อนนี่นี่บายบายนะบายบาย บาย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  น้องแมวผมเป็นไงน่ารักนะ บาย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  สวัสดีคนดูหน่อยสวัสดีคนดู อืมบายบาย น้องแมวผมน่ารักเห็นไหม เราก็นอกเรื่องกันไปเยอะแล้วนะครับ นี้เราก็จะมาเข้าเรื่องนะครับ คือผมได้โอนตังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิดบัญชีได้รับรหัสเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะไปบอกอาเฮียนะครับว่า ผมได้สมัครเปิดยูทแล้วจะดูว่า เขาจะให้ผมจริงหรือเปล่า นี้ผมก็จะไปบอกอาเฮียนะครับว่าไปแจ้งไปแจ้ง user ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รออาเฮียเป็นเวลา หลายชั่วโมงแล้วนะครับแต่เขาก็ ยังเงียบไม่เหมือนตอนแรกนะคือตอนแรกคือผมทักปุ๊บตอบปั๊บทักปุ๊บตอบปั๊บว่าผมจะได้จริงไหม หรือว่าอะไรเขาแบบว่าพยายามส่งส่งส่งมาให้ผมเรื่อยๆว่า เอ่อส่งพวกเครดิตนะครับว่า ตอนนี้มีคนได้รับอีกแล้วนะ ห้าพัน บาทตอนนี้มีคนได้รับอีกแล้วส่งมาเรื่อยๆ คือผม บอกยูเข้าไป เงียบหาย ก็สรุปนะครับ คลิปนี้ก็คือไม่ได้เงินนะครับ ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ทำอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ มาเป็น แบบอย่างที่ดีหรือไม่ดี ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แล้วแล้วแต่จะตัดสินใจกันเอง แต่ว่าผมก็อยากจะมา แนะนำหรือว่า เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ายังหลงผิดอยู่หรืออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ลองใช้เงินตัวเองลงทุนอีกแล้วนะ มันก็ไม่อะไรมากครับ ก็ให้เพื่อนๆปลอดภัยแล้วก็ ไม่โดนโกงโดนหลอกผมก็โอเคแล้วครับ ก็ฝากคลิปนี้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ด้วยครับ แล้วก็ ช่วยกันแชร์แชร์คลิปแล้วก็ ช่วย ซับสไครบ์ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคลิปหน้าหรือคลิปอื่นนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่า ให้ไปลองอะไรแบบว่า ยังไงแบบว่าที่ ที่ต้องเสียเงินหรือว่า อะไรแปลกๆก็บอกได้นะครับ ก็ ขอความคิดจากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะบางทีผมก็ไม่รู้จะทำคลิปคลิปอะไรดีไหม แต่ว่า ถ้าถ้าผมดังอ่ะ ผมก็จะพยายามลองหา ลงคลิปทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมมาจนจบก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วก็ช่วยดันช่องของผมด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับ ผมก็ได้ทำการรออาเฮียเป็นเวลา หนึ่งคืนนะครับ ก็บอก จนทั้งคืน หนึ่งคืนหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ก็ผลสรุปก็คือเขาก็ไม่อ่านแชทแล้วก็ไม่ตอบไม่เหมือนกับตอนแรกๆนะครับ คือเขาก็ พยายามที่จะสร้างเครดิต แล้วก็ส่งส่งส่งเครดิตมาให้เราดูเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้หายไปเลยนะครับ ซึ่ง คลิปนี้เราก็ ไม่ได้เงินนะครับ แล้วก็ ฝาก กด ไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วกด Subscribe ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ดูคลิปผมมาจนจบก็ ขอให้ทุกคนโชคดี วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า เดือนเก้า ก็ขอให้ทุกคน ได้พบแต่สิ่งดีๆ ก็ขอบคุณมากครับ